นะคะผลิตพลังงานออกมาในรูป GTP หรือ ATP 1 โมเลกุลนะคะ NADH 3 โมเลกุล แล้วก็ FADH2 อีก 1 โมเลกุลนะคะทีนี้มาดูปฏิกิริยาย่อยนะคะในแต่ละอันนะคะก็คืออันดับแรกก็คือ acetyl CoA นะคะบวกกับ oxaloacetate ใช่ไหมคะได้มาเป็นซิเตรต นิสิตจะเห็นได้ว่าซิเตรตตอนนั้นที่เราเรียนมาเมื่อสักคราวที่แล้วหรือ สองครั้งก่อนหน้านี้เราบอกว่าซิเตรตเป็นสารอะไรคะยับยั้งใช่ไหมกระบวนการไกลโคไลซิสใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่ามีซิเตรตอยู่มากแสดงว่าตัว Krebs cycle เนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะละมีพลังงานมากเพียงพอ มันก็จะเป็นตัวที่ไปยับยั้งนะคะกระบวนการไกลโคไลซิส นะคะสารซิเตรตตัวนี้นะคะหลังจากนั้นซิเตรตนะคะก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไอโซซิเตรต นะคะจากไอโซซิเตรตนะคะขั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นอัลฟานะคะคีโตกลูตาเรตนะคะซึ่ง ในปฏิกิริยานี้นะคะเปลี่ยนจากไอโซซิเตรตเป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตเนี่ยใช้เอนไซม์คือ isocitrate dehydrogenase นะคะขั้นนี้เนี่ยตัวรับนะคะตัวรับอิเล็กตรอนอาจจะเป็น NAD ก็คือตัวรับอิเล็กตรอนเนี่ยเป็น NAD หรือ NADP นะคะ ถ้าเป็น NAD สิ่งที่ได้ก็คือ NADH นะคะถ้าเป็น NADP เนี่ยตัวที่รับก็คือเป็น NADPH นะคะซึ่งไอตัวNADPH เนี่ยเป็นสารที่สำคัญในกระบวนการที่จะนำไปใช้สังเคราะห์พวกไขมัน นะคะเกี่ยวกับพวก lipid metabolism นะคะเพราะฉะนั้นสารที่ได้จากกระบวนการ Krebs cycle นะคะคือ NADPH นะในขั้นของการเปลี่ยนไอโซซิเตรตนะคะให้เป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตนะคะคือ NADPH สามารถนำไปใช้ เป็นสารที่ใช้ในการสังเคราะห์นะคะตัวไขมันนะลิปิดเกี่ยวข้องกับ lipid metabolism โอเคไหมคะพิเศษกว่าอันอื่นนะเพราะว่าอันอื่นนี่ก็คือตัวเอนไซม์ที่ใช้เนี่ยมันใช้ตัวรับอิเล็กตรอนอย่างเดียวก็คือ NAD นะคะผลิต NADH ออกมาซึ่ง NADH ก็คือเข้าสู่กระบวนการ oxidative phosphorylation ผลิต ATP แต่ในขั้นนี้นะคะตอนที่เราเปลี่ยนไอโซซิเตรตนะคะให้เป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตมีเอนไซม์ที่สำคัญคือ isocitrate dehydrogenase เนี่ยตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่าตัวรับอิเล็กตรอนมันอยากจะใช้เป็น NAD หรือใช้เป็น NADP ก็ได้นะคะถ้าใช้เป็น NADP เนี่ยมันจะได้ NADPH ออกมานะซึ่ง NADPH เนี่ยมันเป็นสารที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพวก lipid metabolism ด้วย นะนี่คือความพิเศษของเอนไซม์ตัวนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้น ตอนแรก acetyl CoA บวกกับ oxaloacetate ได้ซิเตรตใช่ไหมเปลี่ยนจากซิเตรตเป็นไอโซซิเตรตตอนนี้เปลี่ยนจากไอโซซิเตรตเป็น alpha ketoglutarate จะได้ NADPH ออกมานะคะ ซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับการ เกี่ยวกับ lipid metabolism นะคะ ได้ alpha ketoglutarate แล้วนะคะ จะถูกเปลี่ยนนะคะไปเป็น succinyl CoA นะคะขั้นนี้ก็จะผลิต NADH เป็นพลังงานนะคะออกมา succinyl CoA นะเปลี่ยนเป็น NADH ผลิตพลังงานออกมา หลังจากนั้น succinyl CoA นะคะจะถูกเปลี่ยนไปเป็น succinate นะคะ ตัวรับอาจจะเป็น GDP เพื่อผลิต GTP หรือว่า ATP เพื่อผลิต ADP เพื่อผลิต ATP ก็ได้นะคะ ก็ขั้นนี้จะได้ GTP หรือ ATP นะคะออกมานะคะเปลี่ยนจาก succinyl CoA เป็น succinate จากนั้นนะคะ succinate จะถูกเปลี่ยนเป็น fumarate นะคะด้วยปฏิกิริยา ที่เร่งโดย succinate dehydrogenase นะคะตัวนี้ มีโคเอนไซม์ก็คือ FAD นะคะก็จะผลิต FADH2 ออกมา สารที่ผลิตได้คือ FADH2 นะคะได้ fumarate นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่ที่ว่านะคะ ถ้านิสิตดูในสไลด์ถัดไปนะคะ succinate นะคะหน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับ malonate มากเลยนะคะเพียงแต่ว่ามันมีคาร์บอนมากกว่า 1 ตัวแค่นั้นเองนะคะซึ่ง succinate dehydrogenase คือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยน succinate นะคะให้เป็น fumarate นะคะมันจะมีตัวยับยั้งแบบแข่งขันนะคะก็คือตัว malonate นะคะคือตัว malonate เพราะว่าจะเห็นได้ว่า malonate หน้าตามันคล้ายกับ succinate มาก นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในปฏิกิริยาของนิสิตมี malonate อยู่ นะคะอัตราการเกิด Krebs cycle เนี่ยจะน้อยลงใช่ไหมคะเพราะว่า malonate เนี่ยมันจะไปแย่งจับ นะคะกับ succinate dehydrogenase เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเปลี่ยน succinate นะคะให้กลายเป็น fumarate อัตราเร็วมันก็จะลดลง นะคะซึ่งเดี๋ยวนิสิตจะเห็นในตอนที่เรียน lipid metabolism ว่า malonate เนี่ยมันก็เป็น intermediate ตัวหนึ่งใน lipid metabolism เพราะฉะนั้นในแต่ละ วัฏจักรหรือวิถีที่เราเรียนเนี่ยคือมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหมด นะคะ เมื่อเราได้ fumarate มาแล้วนะคะ fumarate เนี่ยนะคะจะถูกเปลี่ยนเป็น malate นะคะ fumarate เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น malate โดยเอนไซม์ fumarase นะคะซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันมีความ specific นะคะ กับมันมีเขาเรียกว่าเป็น stereo specificity ที่สูงมากนะคะก็คือ fumarase จะเปลี่ยน fumarate นะคะให้เป็น malate นะคะให้เป็น malate แต่ ทีนี้ นิสิตจะเห็นได้ว่า ตัว maleate เนี่ย นะคะมันแค่มี stereo specificity ที่ต่างกับ fumarate คือเห็นไหมคราวนี้จำนวนคาร์บอนเนี่ยเท่ากันหมด แต่ว่ามันมี stereo specificity ที่มันต่างกัน มีเป็น stereomer นะคะกันนะคะ ตัวเอนไซม์คือ fumarase เนี่ยจะไม่สามารถใช้ maleate นะคะใช้ maleate เนี่ยเป็นตัว substrate ได้นะคะเพราะว่าตัวมันมี stereo specificity ที่สูงมาก นะคะปฏิกิริยาย่อยทั้งเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาย่อยนะคะทั้งหลาย นะคะที่เอามาให้ดูนะคะในรูปนี้ก็คือ acetyl CoA บวก oxaloacetate ได้ซิเตรตนะคะ เปลี่ยนจากซิเตรตเป็น isocitrate นะคะ isocitrate เป็น alpha ketoglutarate จะได้ NADH หรือ NADPH นะ ขั้นนี้ใช่ไหมที่จะได้ไอโซจาก isocitrate เป็น alpha ketoglutarate จะได้ NADH หรือ NADPH ซึ่ง NADPH ใช้เป็น เกี่ยวข้องกับกระบวนการ lipid metabolism นะคะ เปลี่ยนจาก alpha ketoglutarate เป็น succinyl CoA นะคะขั้นนี้ก็คือนิสิตจะได้ NADH ออกมานะคะและเมื่อเปลี่ยน succinyl CoA นะคะให้กลายเป็น ในอีกหลายขั้นตอนนะคะ สุดท้ายเนี่ยนิสิตจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนิสิตจะได้ oxaloacetate กลับคืนมานะคะซึ่ง oxaloacetate ก็สามารถที่จะเกิดไปได้เรื่อยๆนะคะถ้ามี acetyl CoA มา Krebs cycle มันจะวนไปได้เรื่อยๆถูกไหมคะ รูปเมื่อกี้ที่เอาให้ดูนะคะปฏิกิริยาย่อยเนี่ยนิสิตสังเกตอย่างหนึ่งไหมคะว่า ในรูปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าที่ delta G ใช่ไหมคะ delta G 0 prime ถ้าเกิดว่าเป็นลบนะคะที่สภาวะมาตรฐานก็คือคุณจะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นไปในทางทิศทางเดียว นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะควบคุมตรงไหนก็ควบคุมไอ้ตรงปฏิกิริยาที่มันเกิดไปในทิศทางเดียวนี่แหละเป็นตัวที่น่าควบคุม นะคะอันไหนที่มันเป็นบวก มักจะเกิด2ทิศทางนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น delta G ลบเยอะๆนะคะก็คือเกิดในทิศทางเดียวนะคะมักจะเป็นขั้นที่เกิดการควบคุมนะคะ ถ้าเป็นแบบลบแต่ลบน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะก็มักจะไปได้ในทั้งสองทิศทาง อันนี้ fumarate เปลี่ยนเป็น malate ก็เหมือนกันก็คือลบน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูนะคะว่าการควบคุมวัฏจักรเครบนะคะมีอะไรบ้างนะคะมีอยู่2วิธีนะคะแบบแรกก็คือควบคุมโดยปริมาณสารตั้งต้นนะคะก็คือตัว acetyl CoA นะคะกับ oxaloacetate นะคะ acetyl CoA เนี่ยปริมาณของมันสามารถควบคุมได้โดยควบคุมเอนไซม์ในการเปลี่ยน pyruvate ให้เป็น acetyl CoA นะคะเอนไซม์ตัวนี้ก็คือ pyruvate dehydrogenase นะคะในสภาวะที่ มีพลังงานอยู่เยอะอยู่แล้วมี acetyl CoA อยู่เยอะอยู่แล้วนะคะ pyruvate dehydrogenase นะคะจะถูกเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปนะคะ จะถูกเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปก็เรียกกระบวนการนี้ว่า phosphorylation ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอนไซม์เนี่ยจะถูกเปลี่ยนจากรูป active กลายเป็น inactive นะคะก็คือเมื่อ พลังงานมีอยู่เยอะ ATP มีเยอะ acetyl CoA เยอะเกิดเยอะเนี่ยนะคะ เอนไซม์ตัวนี้จะถูกควบคุมโดยกระบวนการ phosphorylation คือจะถูกเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปทำให้ pyruvate dehydrogenase เนี่ย inactive ทำงานไม่ได้ จำได้ไหมคะเวลาเราจะควบคุมปริมาณเอนไซม์ทำได้หลายอย่างมากจำได้ไหมควบคุมทั้งในระดับยีนการเกิดการ transcription ใช่ไหมหรือควบคุมในระดับโปรตีนในระดับโปรตีนก็ทำได้หลายอย่างนะคะพวก modification เอนไซม์ทั้งหลายนะคะมีการเติมหมู่ฟอสเฟตการเกิด acetylation อะไรพวกนี้นะคะสำหรับตัว pyruvate dehydrogenase นะคะมันจะถูกควบคุมก็คือว่าถ้ามีพลังงานที่สูงแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็ไม่ควรจะสร้าง acetyl CoA มาอีกใช่ไหมเพราะถ้ายิ่งสร้าง acetyl CoA พลังงานก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะจะมีการถูกเติมหมู่ฟอสเฟต pyruvate dehydrogenase จะถูกเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปนะคะตัวมันจะ active ไม่ทำงานไม่ได้แต่ถ้าเมื่อใดที่ขาดพลังงานนะคะเมื่อใดที่ขาดพลังงานเช่น เห็นแล้วว่าโอ้โห AMP เหลือเยอะนะคะ NAD เหลือเยอะ แสดงว่าขาดพลังงานตัวนี้จะถูก activate กลับมานะคะเพราะฉะนั้นเอนไซม์ก็จะถูก dephosphorylase ก็คือถูกตัดหมู่ฟอสเฟตออกไปนะคะ pyruvate dehydrogenase ก็จะกลับมาทำงานได้ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตัวกระตุ้นนะคะที่สำคัญเลยนะคะ ตัวที่ควบคุมสำคัญเลยก็คือ ตัวที่บอกระดับพลังงาน ตัวที่บอกระดับพลังงานก็คือพวก ATP acetyl CoA ใช่ไหม NADH พวกเนี้ยใช่ไหมถ้ามีเยอะก็แสดงว่ามันมีพลังงานอยู่สูงแล้วล่ะ นะคะ ก็ต้องยับยั้ง นะคะการเกิด acetyl CoA ก็คือยับยั้งเอนไซม์ pyruvate dehydrogenase อีกอย่างหนึ่งก็คือยับยั้งบรรดาเอนไซม์นะคะที่อยู่ใน TCA cycle นะคะหรือ citric acid cycle เนี่ยหรือ Krebs cycle เนี่ยหลายชื่อมากนะคะ อีกอย่างหนึงก็คือยับยั้งเอนไซม์พวกนี้นะคะที่เกี่ยวข้อง ในกระบวนการTCA cycle นะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะที่เป็นจุดควบคุมนะคะก็คือ citrate synthase คือการเปลี่ยน oxaloacetate ให้เป็น citrate นะ oxaloacetate บวกกับ acetyl CoA ให้กลายเป็น citrate นะคะ citrate synthase ก็จะถูกควบคุมนิสิตก็จะเห็นได้ว่าถ้ามันมี NADH อยู่เยอะ นะคะมี product ของมันอยู่เยอะ product ของมันในที่นี้ก็คือ ซิเตรตเองนะคะหรือ end product ไปมากกว่านั้นก็คือ succinyl CoA เนี่ยมีอยู่เยอะแล้วเนี่ย นะคะการทำงานของ citrate synthase ก็จะลดลงใช่ไหมคะแต่ถ้ามี ADP อยู่เยอะ การทำงานของ citrate synthase จะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันรู้ไงว่าเอ้ย ADP เยอะแสดงว่ายังขาดพลังงานอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดควบคุมจุดที่ 1 คือ citrate synthase นะคะจุดควบคุมจุดที่ 2 คือการเปลี่ยน isocitrate ให้เป็น alpha ketoglutarate นะคะตรงนี้เอนไซม์ก็คือ isocitrate dehydrogenase นะคะตรงนี้ก็คือควบคุมด้วยถูกยับยั้งด้วย ATP นะคะแล้วก็กระตุ้นด้วย ATP เหมือนกัน อันที่3นะคะจุดควบคุมจุดที่ 3 ก็คือควบคุมการเปลี่ยน alpha ketoglutarate ให้เป็น succinyl CoA นะคะในขั้นนี้เนี่ยควบคุมเอนไซม์ alpha ketoglutarate dehydrogenase นะคะถ้ามี succinyl CoA อยู่เยอะ NADH อยู่เยอะนะคะก็คือ product ของมันใช่ไหม NADH succinyl CoA เป็น product ของมัน เอนไซม์ตัวนี้ก็จะถูกยับยั้ง นะคะ ทีนี้ในทุกจุดเนี่ยนิสิตจะเห็นได้ว่ามีอะไรแปลกปลอมอยู่คะ แคลเซียม นะคะแคลเซียมมาได้ยังไงนะคะ แคลเซียมเนี่ยเวลานิสิตใช้กล้ามเนื้อเยอะๆนะคะ มันจะมีการปลดปล่อยแคลเซียมนะคะไปที่กล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามีแคลเซียมถูกปลดปล่อยมาแสดงว่ากล้ามเนื้อต้องใช้ พลังงาน ถูกไหมคะเพราะว่าเวลาเราจะ กล้ามเนื้อเนี่ยมีการยืดมีการหดนะคะต้องมี การปลดปล่อยแคลเซียมออกไปนะคะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้ามีการปลดปล่อยแคลเซียมมาเยอะเนี่ยมันเป็นตัวที่บอกว่าฉันต้องการพลังงานและกล้ามเนื้อต้องการพลังงานและ เพราะฉะนั้นแคลเซียมนะคะจะเป็นตัวกระตุ้นเอนไซม์พวกนี้นะคะแคลเซียมกระตุ้นเอนไซม์อะไรได้บ้างนะคะกระตุ้นเอนไซม์ pyruvate dehydrogenase เปลี่ยน pyruvate ให้เป็น acetyl CoA นะกระตุ้นเอนไซม์ isocitrate dehydrogenase เปลี่ยน isocitrate ให้เป็น alpha ketoglutarate นะคะและอีกตัวก็คือกระตุ้นการเปลี่ยน alpha ketoglutarate นะคะให้กลายเป็น succinyl CoA นะคะเพราะฉะนั้นการมีแคลเซียมเยอะนะในกล้ามเนื้อก็เป็นตัวบอกตัวหนึ่งว่าจะต้องสร้างจะต้อง Krebs cycle ต้องเกิดเร็วขึ้นนะเพราะร่างกายต้องการพลังงานนะคะเพื่อใช้ในการยืดหดนะคะของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นิสิตนะคะได้มาจาก กระบวนการ TCA cycle นะตอนนี้นิสิตก็จะได้ NADH มา 3 ใช่ไหมตรงนี้อาจจะไม่ได้ NADH ก็ได้ใช่ไหมตอนที่เปลี่ยน isocitrate เป็น alpha ketoglutarate อาจจะได้เป็น NADPH นะคะแต่โดยสรุปก็คือได้ NADH มา 3 ได้ FADH2 มา 1 นะคะแล้วก็ได้ GTP หรือ ATP เนี่ยมาอีก 1 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาสรุป นะคะว่าการสลายกลูโคสทั้งหมดเนี่ยได้พลังงานเท่าไหร่นะคะ ก็คือได้พลังงานทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30 แล้วแต่เราจะคำนวณว่า NADH เปลี่ยนเป็น ATP ได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือจะได้พลังงานทั้งหมดเนี่ย 30 ถึง 32 ATP นะคะคือเปลี่ยนสลายกลูโคส ด้วยกระบวนการไกลโคไลซิสจากไกลโคไลซิสใช่ไหมได้ไพรูเวตเปลี่ยนไพรูเวตให้เป็นอะซิทิลโคเออะซิทิลโคเอเข้าสู่ Krebs cycle แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะได้พลังงานประมาณ 30 ถึง 32 นะคะ ATP นะคะคิดยังไงบ้างนะคะอันดับแรกต้องหัก ในขั้นตอนของไกลโคไลซิสไปก่อนใช่ไหมไกลโคไลซิสใช้ไป 2 ATP ในขั้นที่เปลี่ยนนะคะ2กลีเซอรอลดีไฮด์นะคะ3ฟอสเฟตเนี่ยนะคะในขั้นนี้นะคะที่เปลี่ยนเป็น13 bisphosphoglycerate เนี่ยนะคะอีก2โมเลกุลเนี่ย นิสิตจะได้ NADH ออกมา แต่นิสิตจำได้ไหมคะว่ากระบวนการไกลโคไลซิสในขั้นนี้นะคะ NADH เนี่ยปกติเนี่ยไกลโคไลซิสเนี่ยเกิดขึ้นที่ไซโตซอลใช่ไหมแต่เราเรียนมาแล้วว่า NADH จะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็น ATP ที่ไหนคะ
ไมโทคอนเดรีย
ไมโตคอนเดรียแต่ NADH ไม่สามารถเข้าสู่ไมโตคอนเดรียได้โดยตรงจำได้ไหมคะ NADH ไม่สามารถเข้าสู่ไมโตคอนเดรียได้โดยตรงแต่จะต้องผ่านอะไรคะ มี shuttle 2 shuttle ใช่ไหม shuttle หนึ่งเนี่ยก็คือส่งอิเล็กตรอนไปให้ NADH อีกตัว ก็คือที่เปลี่ยนผ่าน malate ใช่ไหมแต่อีก shuttle หนึ่งเนี่ยมันจะผ่าน FADH2 นะคะถ้าการส่งผ่านเนี่ยผ่าน FADH2 นิสิตจะได้พลังงานแค่ 1.5 ATP ใช่ไหมคะ 1.5 ATP คูณ 2 ก็คือได้แค่ 3 นะคะแต่ถ้าส่งผ่าน shuttle นะคะที่เข้าโดยใช้ตัวรับเป็น NADH นะคะขั้นนี้พลังงานนิสิตจะได้ 2.5 นะคะเพราะฉะนั้นในขั้นนี้เขาก็เลยบอกว่าพลังงานที่ได้อาจจะเป็น 3 หรือ 5 ใช่ไหมก็พูดง่ายๆคืออาจจะเป็น2คูณ 1.5 หรือ2คูณ 2.5 นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานในขั้นนี้ NADH 2 NADH ที่ได้ในขั้นนี้อาจจะเป็น 3 หรือ 5 เพราะว่ามันต้องอาศัยพลังงานเวลาคุณส่งผ่านมันพูดง่ายๆคือมันต้องผ่านจากไซโตซอลเข้าสู่ไมโตคอนเดรียด้วย ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ว่าผ่านด้วยวิธีไหนนะคะในขั้นอื่นๆ ถ้าเป็น ATP ก็คือใช้พลังงานได้เลยเนาะตรงไปตรงมาก็2 ATP ก็เท่ากับ2 ATP ตรงนี้นะคะ ในขั้นนี้ในการเปลี่ยนนะคะ pyruvate เป็น acetyl CoA เนี่ยตรงนี้นะคะเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงจบ Krebs cycle เนี่ยตรงนี้มันเกิดในไมโตคอนเดรียอยู่แล้วนะมันเกิดในไมโตคอนเดรียอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนขั้นนี้ใช่ไหมคะที่มีโอกาสเสี่ยงว่าเอ้ยมันจะรับผ่านขั้นไหนนะมันไม่ได้ผ่าน shuttle นะคะไม่ได้ผ่าน oxaloacetate หรือ malate shuttle นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า NADH ที่เกิดในขั้นนี้นะคะก็คือคูณเท่าไหร่ 2.5 ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าในขั้นนี้ยังไงก็เกิดในไกลโคไลซิสนะคะคูณ 2.5 ทั้งหมดเลยนะคะเพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีคำว่าหรือและใช่ไหมคะเพราะทุกอันนี้เกิดใน ไมโตคอนเดรียทั้งหมด นะคะ สีแดงอันนี้ที่ทำมาให้ดูก็คือ บางเล่มหนังสือเขาจะคูณง่ายๆ ก็คืออันนี้เวลาคูณก็คือคูณ 1.5 หรือคูณ 2.5 ใช่ไหมคะ แต่อันนี้บางทีถ้าบางเล่มก็คือคูณง่ายๆ ก็คือคูณจำนวนเต็มไปเลย ก็คือคูณ 3 หรือคูณ 2 อันนี้ทำมาให้ดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าคือต้องเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมตรงเนี้ยนะคะทำไมถึงเป็น 3 หรือ 5 นะคะ แล้วทำไมตัวอื่นเนี่ยนะคะถึงคูณด้วย 2.5 เข้าไปเลย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจนะคะว่าเกิดจากการที่ว่ามันจะต้องผ่านจากไซโทซอลเนี่ยนะคะเข้าสู่ ตัว ไมโตคอนเดรีย วัฏจักรเครบนะคะนอกจากเป็นวัฏจักรที่เกี่ยวข้องกับการสลายแล้วนะคะมันก็ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างด้วยนะคะมันก็คือพูดง่ายๆคือสารที่อยู่ในวัฏจักรเครบแบบพวกซิเตรตไอโซซิเตรตอัลฟาคีโตกลูตาเรตทั้งหลายพวกนี้มันสามารถนำไปใช้ในวิธีการสังเคราะห์ชีวโมเลกุลด้วยนะคะเราก็เลยบอกว่าวัฏจักรเครบเนี่ยเป็น amphibolic pathway นะคะเป็น amphibolic pathway คือเป็นได้ทั้ง catabolism แล้วก็เป็นทั้ง anabolism ไกลโคไลซิสนี่ก็คือสลายอย่างเดียวใช่ไหมชัดเจนหน้าที่ของมันคือสลาย แต่ Krebs cycle ทำทั้งสลายและสังเคราะห์ นะคะเราเลยเรียกวัฏจักรที่มันมีหน้าที่ทั้งเป็น catabolism และก็ anabolism เนี่ยนะคะเป็น amphibolic นะคะ pathway ยกตัวอย่างเช่น alpha ketoglutarate กับ oxaloacetate นะคะสามารถเอาไปสร้างกรดอะมิโนพวกกลูตาเมตแอสพาเทตได้นะคะแล้วก็สร้างพวกสารต้นตอเช่น pyrimidine base ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดอีกทีตอนที่เราเรียนเรื่อง amino acid metabolism นะคะ succinyl CoA นะคะเป็นสารเริ่มต้นนะคะของการสังเคราะห์พอร์ไฟรินนะคะซึ่งเป็นองค์ประกอบของฮีม เรียนมาแล้วใช่ไหมฮีมก็คือเป็นองค์ประกอบของเม็ดเลือดของเราใช่ไหมคะฮีโมโกลบินนะคะเพราะฉะนั้น Krebs cycle นะคะถ้าถามว่าเป็น catabolism เป็น anabolism หรือเป็น amphibolic pathway ก็ต้องตอบว่าเป็น amphibolic pathway นะก็คือเป็นทั้งสลายและสร้างนะเป็นการสังเคราะห์ด้วยนะคะ ชีวโมเลกุลชนิดอื่นๆนะคะรูปอันนี้ก็คือ summarize นะคะที่เมื่อกี้พูดไปว่านิสิตจะเห็นได้ว่าสารตัวกลางใช่ไหมคะอย่างเช่นซิเตรตตัวนี้นะคะเอาไปสร้าง fatty acid หรือพวกสเตอรอลนะคะก็ได้ alpha ketoglutarate นะพวกนี้เอาไปสร้าง amino acid นะคะรวมไปถึง purine นะ purine pyridine base เป็นองค์ประกอบของ DNA แล้วก็ RNA ของเราใช่ไหมคะ เป็นองค์ประกอบของ nucleic acid นะคะ succinyl CoA เอาไปสร้าง porphyrin ที่เป็นองค์ประกอบของ heme นะคะตัว oxaloacetate เองนะคะตัวมันอาจจะถูกเปลี่ยนกลับไปเป็น PEP นะคะแล้วเอาไปสังเคราะห์กลูโคสด้วยวิธี gluconeogenesis นะคะหรือ PEP ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเอาไปถูกไปสังเคราะห์กรดอะมิโนแบบอื่นๆได้ นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า วิธีนี้เป็นทั้ง anabolism เป็นทั้ง catabolism แล้วก็เป็นทั้ง anabolism นะคะสำหรับตัว Krebs cycle นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีการเอาดึงเอาสารตัวกลางนะคะ ใน TCA cycle เนี่ยใน Krebs cycle เนี่ยไปใช้สังเคราะห์ สารอื่นเนี่ยอัตราเร็วนะคะของปฏิกิริยาใน TCA cycle เนี่ยมันก็จะลดต่ำลง นะคะถูกไหมถ้าสมมุติว่ามี Krebs cycle แล้วคุณเล่นดึง oxaloacetate ดึงซิเตรตไปสังเคราะห์อย่างอื่นเนี่ยอัตราเร็วต้องต่ำลงแน่เพราะว่า substrate มันมีน้อยลงเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยจะต้องมีการสร้างสารพวกนี้ทดแทนนะคะ เพื่อเติมเข้าไปเพื่อให้ rate ปฏิกิริยายังคงอยู่ไปได้นะคะปฏิกิริยาที่สร้างทดแทนนะที่เรียกว่า anaplerotic นะคะ reaction นะคะเพื่อที่จะรักษาระดับสารตัวกลางให้อยู่คงที่นะก็อย่างเช่นพวกนี้แหละนะคะในตารางนี้นะคะ ซึ่งแต่ละปฏิกิริยาเนี่ยมันจะมีความจำเพาะกับทิชชู่ นะคะหรือออร์แกน นะมีความจำเพาะกับเนื้อเยื่อว่ามันอยู่ตรงบริเวณไหนใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนเป็น pyruvate เป็น oxaloacetate ก็คือเกิดขึ้นที่ โดยใช้ pyruvate carboxylase เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นที่ตับที่ไตนะคะถ้าเปลี่ยน PEP เป็น oxaloacetate โดยใช้ PEP carboxykinase เกิดที่หัวใจนะคะกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ปฏิกิริยาพวกนี้นะคะที่ list อยู่ใน table เนี้ยนะคะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะเติมสาร intermediate ของ Krebs cycle นะคะเพื่อที่ทำให้ ปฏิกิริยาของอัตราเร็วนะคะของ Krebs cycle เนี่ยมันสามารถดำเนินไปได้นะ ก็คือสาร intermediate พวกนี้มี ความเข้มข้นที่ คงที่นะคะค่อนข้างคงที่เนี่ยอยู่เสมอ โอเคนะคะ ต้องรู้จัก anaplerotic reaction นะคะว่าเป็นปฏิกิริยาที่ทำหน้าที่ในการเติมนะคะเป็นปฏิกิริยาสร้างทดแทนนะเติม intermediate นะสาร intermediate ใน Krebs cycle วิธีต่อไปนะคะก็คือวิถี pentose phosphate pathway นะคะเป็นการ oxidize glucose นะคะเพื่อสร้าง NADPH นะคะ NADPH เนี่ยเป็นเอนไซม์เป็นโคเอนไซม์นะคะที่สำคัญในการสร้างกรดไขมันนะคะสเตียรอยด์กรดอะมิโนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องถ้าสมมุติว่านิสิตอยากจะผลิตพวกสเตียรอยด์กรดไขมันกรดอะมิโนเนี่ยนิสิตจะต้องผลิต NADPH ขึ้นมาเยอะๆนะคะซึ่ง NADPH จะถูกสร้างจากวิถี pentose phosphate นะคะก็คือเป็นการสร้าง pentose นะคะเพนโทสในที่นี้เนี่ยก็คือน้ำตาลไรโบสนะคะน้ำตาลไรโบสนิสิตก็รู้อยู่แล้วว่าเอาไปสร้างเป็นนิวคลีโอไทด์เป็นกรดนิวคลีอิกได้นะคะแล้วตัวกลางหนึ่งนะในวิถีเพนโทสเนี่ยนะคะมันจะสร้าง erythrose 4 phosphate ขึ้นมานะคะซึ่งเป็นสารตั้งต้นของการสังเคราะห์กรดอะมิโนชนิดอะโรมาติกก็คือพวกที่เป็น ring นะเพราะฉะนั้นมี 2 ตัวนะคะที่สำคัญก็คือ 1 คือน้ำตาลเพนโท สิ่งที่มันสร้างที่สำคัญในวิถีเพนโทสฟอสเฟตก็คือน้ำตาลเพนโทสนะคะแล้วก็